ประสบการณ์ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งอาชีพที่มักจะหยิบยกมาเล่าให้ฟังกันอยู่บ่อยๆนะครับอาชีพนี้มีหลักความเชื่อพื้นฐานว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ พวกเขาจึงมักจะไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติครับและด้วยความที่พวกเขาไม่เชื่อนี่แหละครับหลังจากที่ได้เจอกับตัวทำให้เรื่องราวหลายๆเรื่องนั้นสนุกและตื่นเต้นเป็นอย่างมากอาชีพที่ผมพูดถึงนั่นก็คืออาชีพคุณหมอนั่นเองครับ ประสบการณ์ในวันนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอเพิ่งเรียนจบใหม่ๆและมีโอกาสได้เข้าไปบรรจุทำงานเป็นแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานที่โรงพยาบาลแห่งนี้เธอได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตและทำให้เธอคงไม่มีวันลืม แค่ฟังเนื้อเรื่องย่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของหมอแอนซึ่งเป็นนามสมมุตินะครับ เป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับตัวเธอเองในตอนที่เพิ่งจะเรียนจบใหม่ๆและมีโอกาสได้ไปบรรจุ เริ่มต้นทำอาชีพหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน คุณแอนได้เล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปในตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เธอเพิ่งจะเรียนจบเลยครับ ปีนั้นเป็นปีแรกที่เธอถูกส่งให้ไปปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เป็นโรงพยาบาลขนาดกลางที่ไม่ได้ใหญ่มากพอที่จะมีแพทย์เฉพาะทางครบทุกสาขา แต่มันก็ไม่ได้เล็กมากจนไร้ทรัพยากร สาเหตุที่คุณแอนเลือกที่นี่ก็เป็นเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเธอเป็นคนที่นิสัยห้าวๆนิดหน่อยนะครับ เป็นคนไม่กลัวอะไร พร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายทุกรูปแบบ เธออยากจะได้การลงมือทำจริงๆมากกว่าอยู่ภายใต้ระบบที่ถูกบังคับทุกอย่างจนแทบไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง อีกหนึ่งเหตุผลก็คือเธออยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับ อยากจะไปอยู่ให้ห่างไกลจากความวุ่นวายในกรุงเทพเธอจึงตัดสินใจเลือกที่นี่ โรงพยาบาลแห่งนี้ตั้งอยู่ริมถนนสายหลักของตัวอำเภอ ช่วงที่คุณแอนย้ายเข้าไปตรงกับช่วงหน้าฝนพอดีเลยครับ เธอจำได้ดีว่าช่วงนั้นแถวนั้นเนี่ยอากาศชื้นมากๆ กลิ่นดินกับกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อคละคลุ้งกันจนชินติดจมูก ด้วยความที่เป็นโรงพยาบาลขนาดไม่ใหญ่มากทำให้คุณแอนได้รับการต้อนรับจากพยาบาลและคนไข้เป็นอย่างดี ที่นี่มีหมอเพียงไม่กี่ท่านครับ ทำให้หลังจากที่เธอเข้าไปเริ่มงานได้ไม่นาน คุณแอนก็ต้องเริ่มต้นเข้าเวรกลางคืนในทันที สิ่งหนึ่งที่เธอได้รับนั่นก็คือกุญแจห้องพักสำหรับแพทย์เวร ห้องพักสำหรับแพทย์เวรนั้นจะถูกแยกออกจากอาคารผู้ป่วยอย่างชัดเจนเลยครับ มีทางเดินเชื่อมต่อกัน ระยะทางประมาณ 50 เมตรได้ เป็นอาคารทรงยาว ผนังปูนมีสีซีดตามกาลเวลา เป็นอาคารชั้นเดียวที่มีประตูทางเข้าหลักแค่เพียงหนึ่งทางเท่านั้น เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็จะพบกับทางเดินยาวทั้งซ้ายและขวา ซึ่งทางฝั่งขวาก็คือห้องพักแพทย์จำนวน3ห้องเรียงติดกัน ด้านในสุดของทางเดินเป็นห้องเก็บของ ในวันที่รับกุญแจมาทางเจ้าหน้าที่ธุรการก็ได้บอกกับคุณแอนสั้นๆเพียงแค่ว่า ห้องพักนี้ใช้สำหรับพักระหว่างที่อยู่เวรครับ มีห้องน้ำในตัวแต่ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ไฟทางเดินเสียบ่อยๆ ถ้าเจอว่าหลอดไหนเสียก็สามารถแจ้งได้เลย เจ้าหน้าที่บอกมาสั้นๆเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีการย้ำเตือนอะไรเป็นพิเศษ ไม่ได้เล่าเรื่องลี้ลับ ไม่ได้ห้ามอะไร ทุกอย่างก็ดูเป็นเรื่องปกติ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าตัวของคุณแอนเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว เธอก็เลยไม่ได้คิดอะไร รับกุญแจมาแล้วก็เดินตรงไปที่ห้องพักในทันที ห้องพักที่คุณแอนได้เป็นห้องพักหมายเลข3ที่อยู่ติดกับห้องเก็บของด้านในสุด ตัวห้องพักเองมีขนาดไม่ใหญ่มากครับ เป็นเหมือนห้องพักแพทย์เวรในโรงพยาบาลทั่วไป มีเตียงเดี่ยวหนึ่งเตียง โต๊ะเขียนหนังสือ ราวแขวนเสื้อผ้า กาน้ำร้อน และโคมไฟเล็กๆเพียงเท่านั้น ตอนที่ไปถึงคุณแอนบอกว่า เธอเองยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับ อยู่ดีๆก็โดนเรียกตัว เพราะว่ามีคนไข้เข้ามาด่วนจากอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้ม เธอก็เลยต้องรีบออกไปดู หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยคนไข้เด็กที่มีอาการไม่สบาย ตัวร้อน ก็ดูแลรักษากันไป เมื่อเวลาดึกมากขึ้นพ้นผ่านเที่ยงคืนไป ทุกอย่างก็เริ่มเงียบสงบ คุณแอนจึงมีเวลาว่างกลับไปนอนพักอยู่ที่ห้องพัก ด้วยความเงียบในช่วงตอนกลางดึกบวกกับไม่ใช่โรงพยาบาลขนาดใหญ่ ทำให้ช่วงระหว่างที่เธอเดินกลับไปที่ห้องพักนั้น บรรยากาศรอบตัวมันก็เงียบสงัดอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ หลังจากที่เข้าไปในห้องคุณแอนก็ยังคงไม่นอนนะครับ เธอนั่งกรอกเอกสารใบสรุปเวรอยู่ที่โต๊ะเขียนหนังสือ ห้องเงียบมากๆจนได้ยินเสียงปลายปากกาขูดกับกระดาษ จนเมื่อถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งคุณแอนก็ลุกขึ้นจากโต๊ะไปชงน้ำร้อนและหลังจากที่กลับมานั่งได้ไม่ถึงนาที เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างลอยตามลมมา เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้ ไม่ใช่เสียงสะอึกสะอื้นดังลั่นแต่เป็นจังหวะเหมือนกำลังกลั้นเอาไว้ เหมือนว่าเธอพยายามร้องให้เบาที่สุดเพราะไม่อยากให้ใครได้ยิน ตอนที่ได้ยินนั้นตอนแรกคุณแอนก็คิดว่าตัวเองหูแว่วนะครับ เธอก็เลยหยุดเขียนนั่งนิ่งๆพยายามฟังเสียงนั้นอย่างตั้งใจ แต่ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีเสียงร้องไห้แต่อย่างใด ในตอนนั้นคุณแอนบอกว่าเธอคิดว่าตัวเองน่าจะแค่หูฝาดไปครับ อาจจะเหนื่อยจากการทำงานเธอก็เลยพยายามไม่คิดอะไรก้มหน้าก้มตาทำเอกสารต่อ จนเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ10 กว่านาทีได้ เสียงเดิมก็กลับขึ้นมาดังอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้ได้ยินอย่างชัดเจนเลยครับ คุณแอนยืนยันว่าเธอไม่ได้หูฝาดอย่างแน่นอน ซึ่งเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังมาจากอีกฝั่งหนึ่งของผนังห้อง นั่นก็คือห้องเก็บของที่อยู่ติดกันในตอนนั้นเธอได้แต่นึกสงสัยและพยายามหาเหตุผลมาลบล้างนะครับ ว่าเสียงผู้หญิงร้องไห้มันเกิดจากอะไรได้บ้าง มีคนติดอยู่ในห้องเก็บของเหรอ หรือว่าญาติผู้ป่วยแอบเข้าไปนอนในนั้น แต่มันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะที่หน้าประตูห้องเก็บของมันถูกคล้องไว้ด้วยแม่กุญแจ ไม่มีทางที่ใครจะแอบเข้าไปนอนได้อย่างแน่นอนด้วยความสงสัยทำให้คุณแอนลุกขึ้นจากโต๊ะและเปิดประตูออกไปดูทันที ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าทั้งสองห้องนี้อยู่ติดกัน คุณแอนก้าวเพียงไม่กี่ก้าวก็มาหยุดอยู่ที่บานประตูหน้าห้องเก็บของ เธอไม่รอช้ารีบส่งเสียงออกไปทันที ถามว่า สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าคะ ดิฉันเป็นหมอนะคะ ทุกอย่างเงียบไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมาเลย ในตอนนั้นเธอยอมรับเลยครับว่าเธอรู้สึกร้อนใจอย่างบอกไม่ถูก คุณแอนจึงรีบวิ่งกลับไปที่แผนกฉุกเฉิน พยายามพูดบอกกับพยาบาลอาวุโสที่นั่งทำงานอยู่ บอกว่าเธอได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังร้องไห้อยู่ในห้องเก็บของข้างๆห้องพักแพทย์ เมื่อได้ยินแบบนั้นพี่พยาบาลก็ถึงกับชะงักเลยครับ พี่เขาไม่ได้พูดอะไรแค่เพียงยิ้มกลับมาและบอกสั้นๆเพียงแค่ว่า ไม่มีใครหลอกหมอ ห้องนั้นไม่ได้ใช้นานแล้วกุญแจก็อยู่กับฝ่ายช่าง แต่ถ้าเกิดรู้สึกกังวลเดี๋ยวจะให้ลุงรปภ.ไปดูรอบๆให้ น้ำเสียงกับสายตาของพี่เขาเหมือนไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่เลยครับ และอยากจะให้เรื่องจบตรงนี้มากกว่า แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นพี่เขาก็ยังรบกวนขอให้ลุงรปภ.เนี่ยช่วยไปดูให้หน่อย หลังจากนั้นคุณแอนก็เดินกลับมาที่ห้องพักพร้อมกับลุงรปภ.นะครับ คุณลุงเองมาถึงก็เดินตรวจสอบดูรอบๆแต่ก็ไม่ได้พบอะไรที่ผิดปกติ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าไม่มีกุญแจสำหรับไขเปิดเข้าไปในห้องด้วยแหละครับ ก็เลยทำได้เพียงตรวจสอบที่ด้านนอกเท่านั้น เมื่อเหตุผลทุกอย่างเอาชนะความเชื่อได้ คุณแอนจึงทำได้เพียงก้มหน้ายอมรับมัน และปลอบใจตัวเองว่าบางทีเธออาจจะเหนื่อยมากเกินไปจนทำให้หูแว่วไปเอง หลังจากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายครับ คุณลุงก็กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อ ส่วนคุณแอนก็กลับเข้าไปในห้องเพื่อพักผ่อน เวลาในตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ 01:40 ครับ เธอทิ้งตัวลงบนที่นอนกะว่าจะนอนพักสัก20นาที แต่หลังจากที่เอนหลังยังไม่ทันได้หลับเลยครับ เสียงร้องไห้ก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งในรอบนี้มันดังชัดเจนมากๆเป็นเสียงสะอื้นลากยาวสลับกับการสูดน้ำมูก เหมือนคนที่ร้องไห้จนน้ำตาหมดแล้วแต่ก็ยังคงหยุดไม่ได้ คุณแอนไม่รอช้าครับรีบเด้งตัวขึ้นจากเตียงทันที เปิดประตูและไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องเก็บของอีกครั้ง เธอพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่ดังลั่นว่า หมออยู่นี่นะคะเปิดประตูให้ไม่ได้แต่เดี๋ยวไปหากุญแจมาให้ใจเย็นๆนะคะ ทันทีที่พูดจบก็มีเสียงกุกกักดังขึ้นมาจากในห้อง เหมือนมีใครกำลังเคลื่อนย้ายอะไรบางอย่างไปมา ได้ยินแบบนั้นคุณแอนตัดสินใจที่จะไม่วิ่งกลับไปที่เดิมแล้วครับ เธอยืนจ้องแม่กุญแจที่คล้องอยู่ ชั่งใจว่าขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ชีวิตคนสำคัญกว่า เธอจึงตัดสินใจวิ่งกลับไปที่ห้องพัก หยิบคว้าราวแขวนเสื้อผ้าลากออกมาแล้วกระแทกไปที่แม่กุญแจทันทีทำแบบนั้นอยู่ประมาณ3ครั้งครับ จนในที่สุดแม่กุญแจก็หลุดออก คุณแอนไม่รอช้ารีบหมุนลูกบิดและเปิดเข้าไปเลยครับ สิ่งแรกที่เจอคือกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อผสมกับกลิ่นฝุ่นลอยประทะหน้าในทันที ภายในห้องมืดสนิท มีเพียงแค่แสงไฟจากทางเดินที่สาดเข้าไปเพียงเท่านั้น ภาพที่เห็นมันทำให้เธอต้องแปลกใจเป็นอย่างมาก ห้องนี้เป็นห้องเก็บของจริงๆครับ เพราะว่าภายในเต็มไปด้วยเตียงมากมาย เสาน้ำเกลือพิงกันเป็นกระจุก หมอนกับที่นอนฟองน้ำวางซ้อนกันกองพะเนิน แต่ว่าภายในห้องเงียบสงัดไม่มีคนไม่มีอะไรขยับ มีเพียงแค่ฝุ่นที่ลอยขุ่นอยู่ในแสงไฟ เมื่อเห็นแบบนั้นคุณแอนบอกว่าเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเลยนะครับ ความรู้สึกมันผสมปนเปกันไปหมด งงและก็เบลอไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ เธอบอกว่าเธอไม่แน่ใจว่าเธอได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้จริงหรือเปล่าด้วยซ้ำหรือว่าตัวเองแค่หูแว่วไป เมื่อคิดได้แบบนั้นคุณแอนก็เลยก้มหน้าเอื้อมมือไปดึงประตูปิดเข้ามา และทันใดนั้นเองครับก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นภายในห้อง เสียงร้องไห้ของผู้หญิงคนนั้นดังขึ้นมาอีกแล้ว คุณแอนก็เลยเงยหน้าหันมองไปยังเสียงที่ได้ยิน ภาพที่เห็นมันทำให้เธอต้องตกใจอย่างสุดขีดเลยครับ ที่มุมห้องด้านในสุดติดกับกำแพง มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังห้อยตัวกับช่องระบายอากาศ และเธอคนนั้นกำลังเริ่มดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังกึกก้องไปทั่วทั้งห้อง เห็นแบบนั้นคุณแอนก็ไม่รอช้าครับเธอรีบพุ่งตัวเข้าไปตรงไปที่ผู้หญิงคนนั้นในทันที แต่หลังจากที่เธอก้าวเท้าเข้าไปได้เพียงไม่กี่ก้าวเธอเองก็ถึงกับชะงัก เพราะว่าเสียงร้องไห้หายไปแล้ว มีเพียงความเงียบสงัดและเสียงหอบหายใจของตัวเอง คุณแอนจึงเงยหน้ามองไปที่ผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง และภาพที่เห็นมันก็ทำให้เธอต้องขนลุกไปทั้งตัว เพราะที่มุมห้องว่างเปล่า ร่างของผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว ไม่รู้ว่าหายไปตอนไหนและหายไปได้อย่างไร เธอบอกว่าเธอเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้เลยนะครับ แต่ในตอนนั้นขนลุกไปทั้งตัว รู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่เจออยู่ในตอนนี้ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน คุณแอนจึงรีบถอยหลังอย่างรวดเร็ว เธอวิ่งออกจากห้องนั้นทันที ตรงกลับไปยังแผนกฉุกเฉิน แต่ถึงแม้จะหวาดกลัวมากขนาดไหน เธอก็ยังคงพยายามตั้งสติ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่งนิ่งๆ ไม่พูดไม่จากับใคร และนั่งอยู่แบบนั้นจนถึงเช้า เช้าวันต่อมาหลังจากที่ออกเวร คุณแอนจึงตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับพี่เดือน หัวหน้าพยาบาลฟัง เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งพี่เดือนเองก็นั่งฟังด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอะไร หลังจากนั้นจึงค่อยๆบอกกับคุณแอนว่า อาคารเล็กหลังนั้นเมื่อก่อนถูกสร้างเป็นอาคารอเนกประสงค์ ครึ่งหนึ่งเป็นห้องพักแพทย์ ส่วนอีกครึ่งในบางครั้งก็ใช้เป็นห้องพักญาติ ทุกอย่างก็เป็นแบบนั้นเรื่อยมา จนมีอยู่ครั้งหนึ่งได้มีคนไข้หญิงสูงอายุรายหนึ่งป่วยเป็นโรคร้าย อาการอยู่ในระยะสุดท้ายเข้ามาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล โดยที่มีญาติซึ่งเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวมานอนเฝ้าคุณแม่ หมอและพยาบาลในตอนนั้นได้เห็นว่าลูกสาวทุกข์ใจเป็นอย่างมาก เฝ้าคุณแม่อยู่ตลอดเวลาไม่ห่างไปไหน จนกระทั่งคืนที่คุณแม่เสีย เธอก็เดินออกไปจากห้องผู้ป่วยและไม่เคยกลับมาอีกเลย กระทั่งภายหลังได้มีคนมาพบ ว่าเธอตัดสินใจจบชีวิตตัวเองอยู่ในห้องพักญาติห้องนั้น หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาหมอที่เข้าเวรดึก ถ้าใครเข้าไปใช้ห้องพักที่อยู่ตรงนั้นแล้ว ก็มักจะได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังออกมาจากห้องเก็บของอยู่ตลอด เหมือนดวงวิญญาณของเธอยังคงไม่ไปไหน ยังคงเศร้าโศกเสียใจและสิงสถิตอยู่ที่นั่น เรื่องราวทั้งหมดที่พี่เดือนเล่าให้ฟัง มันทำให้คุณแอนขนลุกไปทั้งตัว เธอบอกว่าตั้งแต่เกิดมา เธอเป็นคนห้าวๆ ไม่เกรงกลัวอะไร รวมถึงไม่เชื่อว่าเรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริง แต่เหตุการณ์ในค่ำคืนนั้นได้เปลี่ยนแปลงความคิดของเธอไปตลอดกาล เธอเชื่ออย่างเต็ม 100% เลยครับ ว่าถึงแม้เราอาจจะยังไม่เคยเห็น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันไม่มี หลังจากวันนั้นคุณแอนก็ไม่เคยกลับไปใช้ห้องพักแพทย์อีกเลยนะครับ ถ้าเธอมีความจำเป็นต้องอยู่เวรกลางคืนเธอก็จะอาศัยนั่งอยู่ที่แผนกฉุกเฉินอยู่รวมกับคนอื่นๆไม่กล้าไปไหนมาไหนคนเดียวในตอนกลางดึกอีกเลย และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณหมอแอนมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ขนลุกไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพคุณหมอเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่ฟังทีไรก็ยังคงรู้สึกตื่นเต้นและทำให้ขนลุกได้อยู่ตลอด ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีนะครับว่าบนโลกใบนี้นั้นยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ แม้แต่อาชีพคุณหมอเองที่เป็นคนเชื่อมั่นในหลักการนี้ บางครั้งก็ยังสามารถโดนเข้ากับตัวได้เหมือนกัน เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง คิดเหมือนกันกับผมบ้างหรือเปล่าเรื่องนี้น่ากลัวไหมคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ